ถ้าไม่ใช่เพราะอุ้ม เมย์คงไม่กล้ามา เหมือนที่ไอไม่กล้าบอกให้เมย์รอ เพราะไม่รู้ว่าอุ้มจะให้อภัยไอเมื่อไหร่ แต่ในใจไอก็หวังลึกๆนะ ว่าคงจะมีนิยายสักเล่ม ที่พาเมย์กลับมา
เมย์กลับมาแล้วค่ะ คุณนักเขียนชื่อดัง
ยินดีต้อนรับค่ะ แต่กลับมาแล้วอ่ะ ห้ามหายไปไหนอีกนะ รู้ไหม พอไอได้รู้จักกับความรักของเมย์ มันก็ไม่ง่ายเลยอะ ที่จะใช้ชีวิตโดยไม่มีเมย์
ถ้านี่เป็นในนิยาย ตอนนี้คงเป็นตอนที่เจ้าหญิงและเจ้าชายกำลังจูบกัน
ดีใจจัง ที่ตรงนี้มีทั้งเจ้าหญิงและเจ้าหญิง
ขอให้โชคชะตาช่วยดลบัน